เราทั้งหลาย
เมื่อวันที่ 7 กรกฎาคมที่ผ่านมาพุทธศาสนิกชน
สิ่งอื่นที่จะเป็นที่พึ่งที่ระลึก
ได้พร้อมใจกันมาสั่งสมบุญ
อินาสการเรนะ
บูชาข้าวพระ ณ วัดพระธรรมกาย จังหวัดปทุมธานี โดยได้รับความเมตตาจากพระภาวนาธรรมวิเทศ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย เป็นประธานสงฆ์ นำผู้มีบุญทุกท่าน ปฏิบัติธรรม เพื่อกลั่นกายและใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส หยุดนิ่ง เพื่อรองรับบุญใหญ่ในพิธีบูชาข้าวพระ ตามเสียงนำนั่งสมาธิของหลวงพ่อธัมมชโย พร้อมกันทั่วโลก
ตา
ซึ่งเป็นประเพณีที่สืบทอดกันมายาวนาน
กายและบริเวณตัว
และทางวัดพระธรรมกายก็ได้จัดพิธีบูชาข้าวพระ
ปรับท่านั่ง
ทุกวันอาทิตย์ต้นเดือน เพื่อให้ผู้มีบุญทั่วโลกได้สั่งสมบุญร่วมกัน
ความสุข
ซึ่งหลวงพ่อธัมมชโยท่านได้กล่าวไว้ว่า บุญบูชาข้าวพระนี้เป็นบุญที่สำคัญ
และกำหนดบริกรรมนิมิต
สำคัญมากๆ คุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ ขนนกยูง ตอนมีชีวิตอยู่เนี่ย ท่านจะย้ำอยู่เสมอว่า อย่าให้ขาดเลยแม้แต่ครั้งเดียว ถ้าหากมาด้วยตัวเองจะได้บุญ 100% เพราะฉะนั้น แปลว่าวันอาทิตย์ต้นเดือนนี้ อย่าขาดนะลูก อย่าขาด ต้องมาบูชาข้าวพระให้ได้ นี่เป็นเรื่องที่สำคัญทีเดียว พร้อมกันนี้คณะสงฆ์อุบาสกอุบาสิกาและพุทธศาสนิกชนทุกท่านอย่างได้ร่วมเจริญสมาธิภาวนา เพื่อถวายพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม พุทธศักราช 2567 ก่อนที่คณะเจ้าภาพจะได้นำกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานยังความปลาบปลื้มปิติให้แก่ทุกท่านที่ได้ร่วมกันสั่งสมบุญในครั้งนี้
ปัญหาอุปสรรคใดๆที่มีอยู่
ส่วนตัวเองนะคะก็มารับบุญบูชาข้าวพระตั้งแต่เด็กๆเลย เพียงแต่ว่าตอนนั้นเรายังไม่รู้คุณค่าขนาดนี้ แต่ว่าตอนนี้พอเราโตขึ้นเราได้ฟังพระเดชพระคุณหลวงพ่อได้ฟังคำสอนของครูบาอาจารย์ เราถึงรู้ว่าบุญนี้เป็นบุญเปลี่ยนชีวิต บุญนี้เป็นบุญตั้งผังสำเร็จ และบุญนี้เป็นบุญแก้วิบากกรรมวิบากมารเลยทำให้เราให้ความสำคัญมาก แล้วก็ได้โชคดีที่มีโอกาสมารับบุญ จัดผลไม้บูชาข้าวพระ ก็พยายามทำอย่างประณีตตามหลักคำสอนของคุณยายอาจารย์ ที่ท่านบอกว่าเวลาที่ของเราขึ้นไปน้อมถวายแล้วเนี่ยนะคะ จะขยายขนาดใหญ่มากจนกระทั่งแม้ความไม่ประณีตเพียงเล็กน้อย ก็สามารถมองเห็นได้ เพราะฉะนั้นหลวงพ่อและคุณยายได้เตรียมภัตตาหารอันประณีต ได้เตรียมอาหารคาวและหวานอันประณีต ซึ่งเราทำเองยากมาก แต่บัดนี้เราได้มาทำบุญกันอย่างง่าย ๆ เพียงแค่เอาตัวมาวัดนะคะ ก็มีอาหารประณีตรอเราอยู่ให้เราได้ถวายทานอันเป็นประณีตและทำได้ยาก ก็อยากจะขอเชิญชวนทุกท่านนะคะ ให้มาเอาบุญใหญ่ บูชาข้าวพระทุกๆวันอาทิตย์ต้นเดือนด้วยกันนะคะ เพราะบุญนี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเคยบอกว่าเป็นบุญที่ มีอานิสงส์เป็น จะนับจับประมาณไม่ได้ แล้วเป็นบุญที่ห้ามขาดเลยแม้แต่เพียงอาทิตย์เดียว สมัยก่อนคุณยายท่านก็จะบอกไว้เสมอเลยนะคะ ว่าใครที่มาเอาบุญบูชาข้าวพระทุกอาทิตย์ต้นเดือน ก็จะได้บุญไปเต็มๆ 100% แต่ใครที่ฝากมาทำบุญก็จะได้เพียง 50% เพราะฉะนั้นในวันนี้ที่ตอนนี้วัดเปิดเต็มที่แล้วก็อยากให้ทุกคนได้มาเอาบุญใหญ่นี้ ชวนคนที่เรารักให้มาทำด้วยกัน ให้เรามาร่วมกันสร้างวัฒนธรรมเดิมนะคะ ที่เคยบูชาข้าวพระจนเต็มสภา แล้วก็ล้นสภา ก็อยากให้กลับมาสร้างภาพนั้นมาเป็นบุคคลประวัติศาสตร์ร่วมกันค่ะ
ส่วนภาคบ่ายเป็นการสัมมนาพิเศษกฐินวัดพระธรรมกาย สู่กฐินสามัคคีทั่วไทย 30,000 วัด
นานๆเอามาให้ดู
โดยพระครูธรรมธรอารักษ์ยานารักโข
แต่เหตุการณ์ กฐินปีนี้สำคัญเพราะเป็นครั้งแรกที่คุณยายได้เป็นประธานกฐินนะ
ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย ผู้อำนวยการสำนักกัลยาณมิตรสากล
ตอนคุณยายหลวงปู่ท่านก็ทำวิชาไม่เคยมีโอกาส
และพระครูสมุธานินบุญญนันโท
ทำบุญประเภทนี้
ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย
และหลวงพระธรรมกายก็ให้โยมเขาเป็นหลัก
ผู้อำนวยการสำนักสถาบันพัฒนาเยาวชนโลก
จนเมื่อวาระท่านครบ 80 ปี
ซึ่งพระครูธรรมธรอารักษ์ยานารักโข
ท่านจึงขอกับหลวงพ่อเพราะว่า ท่านก็มองดูแลการบุญใหญ่มันคือประธานกฐินท่านเป็นบุญใหญ่
ท่านได้ประชาสัมพันธ์กิจกรรมงานบุญ พิธีทอดกฐินธรรมชัย 80 ปีหลวงพ่อธรรมชโย
แล้วคุณยายก็ลุยสุดๆเลยนะพอได้รับอนุญาตโอ้โหลุยไม่เว้นใจเลย
ที่ทางวัดพระธรรมกายจะจัดขึ้น เพื่อให้ผู้มีบุญทุกท่าน
ปีนั้นเลยกฐินเราเลยทำนิวไฮ
ได้สั่งสมบุญร่วมกัน
ปกติเราจะได้ประมาณ 10M
ซึ่งจะจัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ 3 พฤศจิกายน
พอคุณยายมาเป็นประธานก็ทะลุไป 40M เลยเนี่ย
พุทธศักราช 2567 นี้
เราเลยมีปัจจัยและลูก
และจะมีกิจกรรมงานบุญเนื่องด้วยงานบุญกฐินอีก
หลานคุณยายยกระดับเลยนะ
4 ครั้ง
การศึกษานี่ขนาดการศึกษาคุณยายก็ยังชวนกองละหมื่น
โดยครั้งแรกวันธรรมชัย ตรงกับวันที่ 27 สิงหาคม
กองละหมื่นเมื่อ 30 กว่าปีที่แล้วนะทุกคนรับหมดเลย
จะมีพิธีทอดผ้าป่าครั้งที่ 1 สมทบกฐินวัดพระธรรมกาย
นะเจคุณยายก็คน ยกระดับใจ
ครั้งที่ 2 วันครูผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย
เรามี จึงมีปัจจัยพอปัจจัยไปที่
ก็จะมีพิธีทอดผ้าป่าครั้งที่ 2 สมทบกฐินวัดพระธรรมกาย
ก็ได้ งานนี้แหละ จะใช้กัน เสาร์อาทิตย์จะมีแค่8 สัปดาห์เท่านั้นเอง
จัดขึ้นในวันอังคารที่ 17 กันยายน
4 ครั้งนะ อันดับแรกก็
ครั้งที่ 3 วันคล้ายวันเกิดครบรอบ
มี 2บุญใหญ่นะ ใครอยากจะเป็นกองทุน
140 ปี พระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรพระผู้ปราบมาร
สำหรับทุกโครงการของวัดพระธรรมกาย
จะมีพิธีทอดผ้าป่าครั้งที่
ก็
3 สมทบกฐินวัดพระธรรมกาย จัดขึ้นในวันพฤหัสบดีที่
และอีกบุญหนึ่งก็ 30,000วัด
10 ตุลาคม
ก็จะเชิญชวนพวกเราเนี่ยทำวัดละบาท
และในวันอาทิตย์ต้นเดือนที่ 3 พฤศจิกายน
อย่างนั้นก็ได้ 30,000
ก็จะมีพิธีทอดกฐินสามัคคีประจำปีพุทธศักราช
30,000บาทก็จะได้มีโอกาสเป็นตัวแทน ไป มีสิทธิ์ที่จะไป
2567 ณ วัดพระธรรมกาย
ใช้สิทธิ์ข่าวใน 30,000 วัด
และในปีนี้
อย่างนี้
พิเศษสุดหลวงพ่อธรรมชโย
แต่เนื่องจากว่า
ท่านมีดำริให้จัดโครงการทอดกฐินสามัคคีทั่วไทย
ปริมณฑลนี่นะมีจำนวนไม่มาก นะ
30,000 วัด
ก็จะรอให้กรรมการตัดสิน
โดยคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายเพื่อบูชาธรรม 80 ปีหลวงพ่อธรรมชโย
แต่ว่าถ้าเกิด 30,000 ก็จะมีโอกาสสิทธิ ที่จะไป ถ้าเกิดท่านเพื่อไปไกลมาก
ก็ขอให้ทุกท่านได้สั่งสมบุญร่วมกันในทุกๆบุญค่ะ
นี่นะก็จะสละสิทธิ์ก็ให้กับผู้นำบุญ
ทางด้านพระครูสมุธานินบุญญนันโท
ในพื้นที่ทั่วโลก บินที่เลยนะ
ท่านก็ได้ประชาสัมพันธ์แจ้งถึงโครงการสัมมนารวมใจ
ทั่วประเทศทั่วโลกอาจจะบินกลับมาก็ได้นะฟังหลวงพี่เนี่ย
ผู้นำบุญบูชาธรรม 80 ปีหลวงพ่อธรรมชโย
เรียนเชิญบินกลับจากอเมริกาเลยเนาะ
กฐินสามัคคีทั่วไทย 30,000 วัด โดยจะจัดในช่วงเดือนสิงหาคม ถึงกันยายนที่จะถึงนี้ ที่เขาใหญ่ จังหวัดนครราชสีมา ซึ่งเป็นการอบรมแกนนำผู้นำบุญจากทั่วประเทศจำนวนกว่า 4,500 คน โดยแบ่งการอบรมเป็น 3 รุ่น โดยผู้ที่เข้าร่วมอบรมในครั้งนี้ ก็จะไปทำหน้าที่ผู้นำในการจัดกิจกรรมทอดกฐิน เพื่อให้โครงการกฐินสามัคคีทั่วไทย 30,000 วัดสำเร็จตามวัตถุประสงค์
และกระแสบุญนั่นแหละจะดึงดูดสิ่งดี